จะมาหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดนี้กันค่ะ ด้วยโปรแกรม Resection นะคะสำหรับโปรแกรม Resection นะคะ เราต้องทราบค่าพิกัดนะคะ อย่างน้อย 2 จุดขึ้นไปนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปใส่ค่าพิกัด NEZ ตรงนี้ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดนี้กันค่ะ ด้วยโปรแกรม Resection นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ SOKKIA รุ่น SET230R มือ 2 ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ หรือว่าการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ เมื่อมายังหน้าที่ 2 แล้วนะคะ ให้เรากดเข้าที่เมนู F1 ค่ะ แล้วใช้ลูกศรเลื่อนลงนะคะ หาโปรแกรม Resection ค่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ก็ให้กด Enter เข้ามาค่ะสำหรับโปรแกรม Resection นะคะ เราต้องทราบค่าพิกัดนะคะ อย่างน้อย 2 จุดขึ้นไปนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปใส่ค่าพิกัด NEZ ตรงนี้ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะป้อนค่าพิกัดในจุดแรกที่เราทราบกันนะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 109.085 ค่ะ ให้กดที่ Edit F3 ค่ะ กดที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 104.513 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z ถ้าเราไม่ทราบไม่ต้องใส่นะคะ tgt.h ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของเป้าปริซึมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรายิงแบบนอนปริซึมนะคะ เราก็จะใส่อยู่ที่ 0 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ เมื่อเราป้อนค่าพิกัดในจุดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้ลูกศรชี้ขวานะคะ เพื่อไปใส่ค่าพิกัดในจุดที่ 2 ค่ะ ค่าพิกัด n ในจุดที่ 2 นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 112.442 ค่ะ กด edit ที่ F3 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 103.869 ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z ไม่ทราบไม่ต้องใส่นะคะ กด Enter ค่ะ tgt.h ตรงนี้ก็เป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราก็ใส่อยู่ที่ 0 เมตรนะคะ กด Enter ค่ะ เมื่อเราใส่ค่าพิกัดครบทั้ง 2 จุดแล้วนะคะ ให้กด Mask เทียบ 4 ค่ะ เราให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังค่าพิกัดในจุดแรกของเราค่ะ แล้วให้กด Dis เทียบ 1 ค่ะ tgt.h ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะเรายิงแบบ non prism นะคะ เราก็จะใส่ที่ 0 เมตรนะคะ จากนั้นค่ะกด yes เทียบ 4 ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังค่าพิกัดในจุดที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ ให้กด dis เทียบ 1 ค่ะ tgt.h ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ ซึ่งเราก็ใส่ที่ 0 เมตรเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาคำนวณหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกันค่ะ ให้กด Cal ที่ F1 ค่ะ ค่ะ เขาก็จะแสดงโชว์เป็นค่าพิกัด NEZ ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ ค่าพิกัด N นะคะจะอยู่ที่ 110.221 ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะก็จะอยู่ที่ 110.242 ค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะก็จะอยู่ที่ 1.228 ค่ะ หากเราต้องการบันทึกค่าพิกัดจุดตั้งกล้องจุดนี้นะคะ ก็ให้กดที่ REC F3 ค่ะ แล้วให้กดโอเคที่ F1 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดโอเคที่ F4 ค่ะ กด yes ที่ F4 ค่ะ เขาก็ทำการบันทึกจุดตั้งกล้องจุดนี้ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและสำหรับวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ